หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดีปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปร 12 12 add Line Clever Pay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Kha'Zix ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีกและกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า 30,000 บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคนเอาละครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นตัวของ Hecarim ใน skin Winterblessed ให้เพื่อนได้รับชมกันนะก็ skin เนี้ยจริงๆต้องเล่นตั้งนานแล้วนะแต่ว่าเนื่องจากไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะเพราะว่าเพื่อนๆขอคลิปแนวสาระกันมาเยอะมากนะก็เลยรัดคลิปแนว gameplay ไปเยอะครับก็ช่วงนี้ขอพักแนวสาระบ้างนะกลับมาลง gameplay สักนิดหนึ่งนะหวังทุกคนคงจะไม่ว่ากันนะครับ เลนล่างเหมือนจะโดน gank นะเพราะลึกมากเลยนะตอนนี้นะตัวของเวโก้ปล่อยหมอกมาแล้วเราต้องรีบวิ่งไปช่วยครับผมกดกรดไปช่วยเพื่อนครับตอนนี้ตัววาด้าตัวของบอลคายตายไปที่เรียบร้อยโอเคถีบตัวของไอ้นี่ได้จังหวะนี้ต้องได้สักตัวแล้ววะเมื่อกี้กูจะเอาแอสแต่กูจะบอกแต่ว่ารอดคู่อ่ะอุ้ยแล้วเขาแฟดคู่จังหวะเมื่อกี้เสียดายจัดนะคือเมื่อกี้ผมจะเอาตัวของแอสนะแต่จริงๆน่าจะไปเอาตัวของวีโก้นะของ damage มันขาดเกินนะมันก็เลยแบบรอดคู่เลยเสียดายจัดเลย เดี๋ยวเราไป gank ทางด้านเลนบนซะหน่อยนะมีวอร์ดแต่ว่าเราไม่สนใจแล้วเพราะเราสแกนมาแล้ว ulti เข้าไปครับจังหวะนี้ถีบเข้าไปในป้อมยังไงจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามพยายามจะกระโดดคล้ายอยู่อีกนิดนึงแต่ว่าตัวของดาริสตัวแตกไปแล้วโดนกระชากหอกแล้วใจเย็นๆนะตัวของคาริสต้านะปากหอกใส่เราเต็มเลยครับผมนี่เก็บสวยครับเก็บสวยเราได้ป้อมปืนด้วยตอนนี้ต้องเอาป้อมปืนไปวางครับเอาเพจป้อมก่อนเอาเพจป้อมโอเค ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มาเนาะวีโก้โอเคแล้วเลนล่างเราได้ kill ด้วยครับจังหวะนี้ double kill สวยๆไปเลยครับผมโอเคจังหวะนี้สถานการณ์เริ่มกลับมาดีละเดี๋ยวเรารอรับเลนล่างได้นะเหมือนจะลึกกันอีกแล้วครับเพราะเนื่องจากว่าเขากดหนักมากนะสำหรับแอดกับตัวของเซราฟีนนะแล้วเหมือนจะบวกกันแล้วแอดจะตายแต่วีโก้เข้าถึงก่อนแล้วตัวของเซราฟีนโดนไปถีบออกมาฮะอย่ามายุ่งกับเพื่อนเราจังหวะนี้ตัวของแอสตายไปแล้วแต่ตัวของเซราฟีนยังรอดอยู่เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ wave ให้เพื่อนนะตัวของวีโก้พยายามจะเข้ามาตันโอเคจังหวะนี้เพื่อนเราไม่มี skill เล่นนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่เสี่ยงนะเก็บทุกอย่างไว้รอเล่นตัวของมังกรจะดีกว่านะแล้วตัวของวีโก้ยังไงอุ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมายังไงครับ แล้วแปะตันโดนแต่ว่าผมโหลดโอ้โหหลบ ulti ของซิกได้ครับเอาปูตัวนี้มาโซนพื้นที่ไว้ก่อนโอเคตัวของวีโก้ไม่ได้มาเอาต่อนะก็ถือว่าสวยไปครับ object แรกเกิดครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวของมังกรก่อนนะเนื่องจากเป็นมังกรดินนะได้โล่ครับ โอเคแล้วตัวของวีโก้ก็มาเหมือนกันแล้วเหมือนตัวของแอดเราจะลึกกันอีกแล้วจังหวะนี้แล้วแอดเราตายไปเรียบร้อยแต่เราโถมเข้าไปครับโอเคเฟีย2ตัวฝั่งตรงข้ามกำลังดิ้นแบบทุรนทุรายอยู่แล้วตายไปครับตัวของวีโก้ต้องแฟดออกไปแต่ไม่มีเลือดครับเพราะฉะนั้นผมจะพุ่งตรงไปหาตัวของมังกรนะวีโก้ไม่มีเลือดเล่นแล้วครับผมต้องได้แล้วมังกรตัวนี้จริงๆ Hecarim เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละคร jungle ที่เก่งมากๆนะครับผมถ้าขึ้นไปใน rank สูงๆเนี่ยจะเจอเขานะเขาไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของการ one shot หรืออะไรแต่เขาเป็นตัวละครที่เดินทำเกมน่ากลัวมากนะแล้ววีโก้พยายามจะเข้ามาแย่งแต่ว่าแย่งไม่ได้แบบนี้โอเคต้องตายแล้วต้องตายแล้วต้องตายให้เราแล้วล่ะนายโอเค เราได้ทั้งคนได้ทั้งมังกรไงครับผมจังหวะนี้คือสวยแบบ perfect เลยฮะเดี๋ยวกลับบ้านนะอุ้ยตีมอลคายโอเคล็อกแล้วไงต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านแล้วตัวของรีฟต่อนะโอเคแล้วน่าจะได้ตัวของรีฟป้อมปืนไปอีกอันนึงครับผม2 object แบบตึงๆแล้วทางด้านเลนกลางตัวของซิกลึกนะซิกลึกแบบนี้โอ้โหมาแล้วครับผมนี่เกือบถีบหลบ ulti เซราฟีนนะเมื่อกี้ยังดีนะอยู่ในระยะครับไม่งั้นเมื่อกี้คือจะไม่สวยเลยนะโอเคน่าจะได้ป้อมกลางครับผมแต่ว่าเราเสีย first turret ไปแล้วทางด้านเลนบนนะเนื่องจากตัวของดาริโดนตัวของคาริสตากดหนักมากๆแล้วตัวของคาริสตาก็มาแล้วจังหวะนี้ ulti ยัดเข้าไปถีบออกมาเพื่อนเราเล่นต่อได้ไหมแต่ว่าตัวของคาริสตาพยายามกระโดดคล้ายอยู่แล้วผมตัวแตกไปแล้วครับผมโดน shutdown ไปที่ร้อยตัวยาสุโอะพยายามจะไอ้นี่ต่อแต่ว่าลมไม่โดนครับตัวของดาริกระโดดเข้าไป dunk แต่ว่ายังไม่ตายตัวของคาริสตาเซราฟีนรับจบหรือไม่แปะ ignite ครับจุดไฟเผาไปไม่รอดครับผมโดนเซราฟีนรับจบไปฮะจังหวะนี้ ก็ตอนนี้เวทยับครับผมป่าเขาเหมือนป่าเรานะแต่ทางด้านเลนกลางโดนแล้วตอนนี้ผมกดโกดวิ่งเข้าไปช่วยตัวของยาสุโอะครับผมและตัวของยาสุโอะยังรอดอยู่โอเคแล้วตัวของเซราฟีนแต่ว่าชามสวยมากแล้วเก็บไป2ตัวครับแต่ว่าตัวของซิกไม่รอดนะไม่ใช่ตัวของยาสุโอะไม่รอดนะโดนตัวของซิกฆ่าตายไปครับแล้วตัวของซิกหายไปแล้วนะแต่ว่าแลก1ครับ1-2ถือว่าคุ้มนะแต่ตัวของคาริสต้าครับลอยยับครับทางด้านเลนบนนะไม่รู้จะเอายังไงกับมันดีนะคือมันคล้ายน่ากลัวนะผมเข้าไป burst เขาไม่ตายอ่ะอีก17วิมังกรเกิดครับผมแต่ว่าตอนนี้หาใครหลงสักคนนึงนะอุ้ยแล้วตัวของซิกกำลังหาคนหลงอยู่พอดีเลยเพื่อน กระโดดเข้าไปโถมจังหวะนี้คือไม่ต้องขยับครับติด fear โดน burst ตัวแตกไปเลยครับนี่เขาเรียกว่าม้าดีดครับผมม้าดีดกระโหลกนะตัวของมังกรเกิดไปเรียบร้อยตัวของคาริสตาตายแล้วตัวของวีโก้บวกของด้านเลนบนอยู่ timing ฝั่งตรงข้ามเสียเลยครับผมมังกรน้ำแข็งตัวนี้ครับผมเปิดอย่างรวดเร็วครับตัวของ Hecarim เนี่ยเป็นตัวละครที่เปิด object ค่อนข้างไวนะตัวของวีโก้ก็น่าจะโดนตัวของเซราฟีนถ่วงเวลาอยู่ครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะได้ตัวของมังกรน้ำแข็งตัวนี้สำหรับมังกรตัวที่2ครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมและตัวของคาริสต้าอยู่ทางด้านเลนกลางแต่ว่าเราไม่ยุ่งนะตัวของคาริสต้าเนี่ยต้องเอาซีซีมาจับเท่านั้นนะถ้าเกิดเข้าไปเปิดเองเดี๋ยวผมตายแน่เยาวชนทางด้านเลนบนกำลังมีปัญหาครับนักร้องสาวกำลังโดนตัวของคาริสต้าใครอยู่ใครหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวของเซราฟีน one shot ตัวของคาริสต้าตายไปแล้วนะเรานี่วิ่งมาด้วยความเร็วแสงนึกว่าเพื่อนจะโดนนะแต่ที่ไหนได้เพื่อนเราไปทำเขานะผมโอ้เอาเรื่องจัดนะโอเคตอนนี้คือเกมพังแล้วฝั่งตรงข้ามเดินหลุดออกมาโดนผมถีบนะ ไม่มี buff แดงครับแล้วถ้าทางด้านเลนกลางตัวของวีโก้เก็บ double kill ไปตัวของดาเลียสพยายามดันอยู่แล้วเขาเดินมาทำไมถ้าเขาดันต่อไปเผื่อฝั่งตรงข้ามจะเดินมาโอ้โหแผนแตกครับแอดยิง skill 3มาจังหวะนี้สลายโตครับผมไม่สามารถเล่นดักได้นะเนื่องจากแอดยิง map มานะผมโหเสียดายจัดเลยนึกว่าแบบเมื่อกี้จะให้ดาเลียสดันแล้วก็แบบให้เขาเดินมากันแล้วเราก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้นะครับผมจังหวะนี้ได้ buff แดงมาครับผมตัวของซิกหลุดทางด้านเลนกลางครับเดี๋ยวกดโค้ดกด spell กด item ทุกอย่างครับ ulti พุ่งเข้าไป combo นี้มันอะไรกันตัวของซิกตัวแตกไปเลยครับผมถึงแม้จะ one shot ไม่ได้นะแต่ก็เป็น damage ที่มหาศาลมากๆสำหรับ fighter ตัวหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเคลียร์ทางด้านเลนกลางครับเพื่อนกำลังบวกทางด้านเลนบนอยู่นะ ulti ผมอีก10วินะครับผมแล้วตัวของยาสุโอะตายเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ตัวของอาคาทิสต้ากับวีโก้ตายคู่ครับโดนแอด double kill ไปตัวของมอคายนี่เดินหลุดมาโดนปั่นครับผมตัวแตกไปครับผมโอ้โหแล้วตัวของเซรีตายไปก่อนนะ ulti ซ้ำก็ไปอีกทีนึงเมื่อกี้กะเลยแบบว่าเข้าไปฆ่าอีกหนึ่งตัว double kill นะคือ Baron ต่อได้เนี่ยจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวนะบารอนนาชอก็ไม่เสียหายนะตัวของซิกตัวเดียวไม่น่าจะเข้ามารัดได้เว้นแต่ผมจะ smite พลาดนะครับ แล้วตัวของซิกเลือกที่จะดันบ้านนะแต่ตัวของเราได้บารอนนาชอที่เรียบร้อยนะโอเคขออนุญาตเลี้ยวไปหาตัวของซิกก่อนนะคือแบบว่าจับคนหลงโอ้โหแต่ว่าติดมงกุฎครับผมแต่ว่าตัวแตกไปอยู่ดีนะเมื่อกี้มงกุฎก็เอาไม่อยู่นะโดดถีบกระเด็นเลยครับผมตัวของซิกพยายามจะดันบ้านครับแต่ว่าไม่ยอมกลับนะตัวของเราได้บารอนพอดีก็เลยวิ่งมารับต่อได้ครับโอเคจังหวะนี้ตัวของคาริสตาครับกระโดดเข้าไปเลยครับผมถีบติดมุมจังหวะนี้ไม่ได้ขยับครับพยายามจะดิ้นทุรนทุรายอยู่แต่ว่าไม่รอดครับเพราะ fear มันค่อนข้างนานนี่ครับผมตัวของคาริสตาตอนนี้คือแบบว่าตกใจต้องมีดุ้งกันบ้างต้องมีดุ้งกันบ้างจังหวะนี้เจอหน้าใครที่แบบว่าไล่ถีบอย่างเดียวแล้วผมดีดจัดนะโอเคตัวของ buff ฟ้าตรงนี้ถ้าเกิดเราได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับได้ไหมได้ไหมโอเคเราได้ไม่มีคนแย่งครับตัวของเซริมาเอาอะไรถีบออกมาถีบออกมาตายไปเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งตัวครับผมตอนนี้คือดีจัดนะถีบหมดไม่สนลูกใครครับผมม้าดีครับม้าตกมันครับม้าตกมันเขามีช้างตกมันนี่ม้าตกมันครับแล้วเซราฟินโอ้โหร้องเพลงไปได้อีกหนึ่งตัวครับสวยจัดครับจังหวะนี้แต่ว่า creep หมดนึกว่า creep ไม่หมดจะเข้ามาถีบป้อมต่อคือตอนนี้แบบต้องกลับบ้านก่อนแล้วไปเอาตัวของซาริด้ามา slow ฝั่งตรงข้ามนะเพื่อเพิ่มแบบซีซีเข้าไปอีก และตัวของคาริสตาครับโดนรุมครับพยายามจะไขแต่ว่าตีไม่เข้าจังหวะนี้โดน ignite เผาตายไปโอเคคือตอนนี้ตัวของมังกรตัวที่3ครับโซดากอนกำลังจะปรากฏตัวขึ้นมาครับเราพุ่งไปหาตัวของมังกรก่อนเลยนะไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบร้อนนะค่อยๆเล่นเงี้ยผมเดี๋ยวเกมเสียฝั่งตรงข้ามเขาสวนขึ้นมาแล้วมันจะแย่เอานะและได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัวของโซดินนะครับผมได้มังกร3ตัว object ตึงๆครับจังหวะนี้ผมพุ่งเข้าไปแล้วครับไม่สนมงกุฎอะไรเท่านั้นกระโดดถีบตัวของเมาคายไปตัวของเมาคายจะตายไหมแต่ก็ไม่ตายจังหวะนี้พยายามดิ้นทุรนทุรายอยู่ฝั่งตรงข้ามมากันเยอะมากโอ้โหผมโดน shutdown จังหวะนี้ความห้าวครับผมโอ้โหโดนด่าเนี่ยผม shutdown เป็นที่เรียบร้อยเพื่อนเราเข้ามาบวกต่อแต่ฝั่งตรงข้ามเสียกับเราไปเยอะมากตัวของฝั่งตรงข้ามนะโอ้โหตัววีโก้สิงเราอยู่นะแต่ไม่ยอมกระโดดสับว่าตายตัวเซราฟีนปล่อยเสียงมาโดน2ตัวแบบนี้โอ้โห สวยๆไปเลยฮะสำหรับตัวของเซราฟีนะ และเหมือนเลนกลางจะมีคนหลุดมาเดี๋ยวต้องไปรับซะหน่อยครับผมกด spell enchant เข้าไปตัวของคาริสตาครับโอ้พยายามจะหลบพยายามจะดิ้นทุรนทุรายพยายามจะคล้ายอยู่แต่เราต้องถอยออกมาฮะเดี๋ยวโดนฆ่าตายเรือเราไม่ได้หนาขนาดนั้นนะโอเคจังหวะนี้ยังไงโอเคได้ตัวของคาริสตาไปแล้วครับถอยครับถอยถอยถอยรอ skill ก่อนตัวของวีโก้จะเล่นต่อหรือว่ายังไงโดนปิดกล่องเดินกลับทางเดินไม่ได้จังหวะนี้ตัวของซิกปาระเบิดมาโอ้โหซิกปาเจ็บอยู่นะปาเจ็บอยู่นะเอ้ยแล้วก็ยังรอดไม่ได้ครับตัวของวีโก้อู้ผมจะตายอีกรอบนึงผมจะตายอีกรอบนึงหรือไม่ ยังรอดอยู่โอ้โหแต่โดนสับตัวแตกไปเลยครับแต่เป็นตัวของมอคายที่ฆ่าเราได้นะตัวของอาวีโก้สิงเราไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็สับถอยออกไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนเราเล่นได้หรือไม่แล้วตัวของเดเรียสตายไปอีกตัวหนึ่งแอสพยายามจะยิงอยู่แต่ยิงไม่ได้โอเคฝั่งตรงข้ามถอยไปหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเล่นตัวของ Elder Dragon ละกันนะเอาครับผมตัวของ Elder Dragon เกิดแล้วครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็พยายามดึงเชิงอยู่นะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามแย่งได้เนี่ยก็น่าจะหยาบนะถ้าตัวของวีโก้เข้ามาได้เนี่ยแล้วตัวของซิกปานตีตอดเลือดมาเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ผมโถมเข้าไปครับผมเก็บใครได้ไม่รู้นะแต่ฝั่งตรงข้ามใกล้ตายตัวของเซรีแต่ว่าจังหวะนี้เกิดการนวลเกิดขึ้นแล้วตัวของแอสตายไปก่อนนะ AD Carry damage หลักของเรานะครับผมแต่ว่าเรากำลังโฟกัสที่ตัวของ Elder Dragon นะแต่เพื่อนเราตายไปถึง3ตัวแล้วเหลือเพียงแค่ผมกับตัวของเซราฟินเท่านั้นโอเคจังหวะนี้ผมได้ตัวของ Elder มาแต่ว่าเก็บได้ครับผมตัวของวีโก้ตายห่านไปแล้วครับผมเหลือตัวของซิกนะจะหนีไปไหนทีบนะครับผมหน้าแหกไป double kill ครับผมและเหลือตัวของคาริสตาอีกหนึ่งตัวนะตัวปัญหาที่จะวิ่งไขเราครับแต่ตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะเรามีตัวของ Elder Dragon นะถ้าถีบได้สักทีนึงตัวแตกแน่นอนจังหวะนี้ถีบครับผมจัดไป3 kill ตึงๆครับผมแล้วมุ่งหน้าไปจบบ้านเลยครับมี ulti เรียบร้อยเดี๋ยวใส่ ulti พุ่งเข้าไปในบ้านเลยครับผมโอ้โหม้าตอนนี้คือแบบว่าดีสุดๆหยุดไม่อยู่เลยครับผม Elder ตัวเดียวทำพลิกเกมเลยนะโอเคโอเคฟัน LE เคลียร์ creep หมู่แต่ว่า creep ไม่ยอมเข้าครับ มาน่าจะจบได้ครับมาโอเค GGWP ครับสำหรับตานี้แบบว่ามันดีเกินครับผม ปั่นนะปั่นนะเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยครับผมแล้วจบเกมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวของ Hecarim jungle นะครับผมเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกมากๆนะไม่ค่อยได้เล่นนานเลยนะถ้าเกิดไม่ได้ skin ก็คงไม่ได้จับเลยนะโอเคผมและ MVP นะสำหรับตานี้จัดไป4 kill ตาย3 assist 7นะครับผมเป็นการรีวิว skin Hecarim ที่แบบว่าเดือดๆเลยนะสำหรับ skin Winterblessed นะครับผมเป็นหนึ่ง skin ที่สวยมากๆนะผมคิดว่า ulti เขามองค่อนข้างยากนะแอบเป็น skin ที่ขี้โกงเลยนะจากด้านเอฟเฟกต์เนี่ยถ้าเกิดปรับเอฟเฟกต์ภาพนะถ้าเกิดมือถือใครไม่แรงแล้วมาเจอ skin เนี้ยมันอาจจะมองเห็นออร่า ulti ของ Hecarim ได้ไม่ค่อยชัดนะอันตรายนะคือความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกงั้นนะส่วนใครที่ลองเล่นแล้วลองเจอก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมคิดว่ามันเป็น skin ที่ skin แบบว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างบางครับผมโอเคโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบครับสวัสดีครับผม